เปิดโรคที่กำนันนกเป็นอยู่ตอนนี้ เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นข่าวที่คนกำลังให้ความสนใจยังคงเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจกรณี พลตำรวจตรีศิวกร สายบัวอายุ 31 ปี ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม เย้ยกฎหมาย ภายในงานเลี้ยงบ้านนายประวินจันทร์คล้ายหรือกำนันนก กำนันตำบลตากล้องอำเภอเมืองนครปฐมต่อหน้านายตำรวจและลูกน้องที่นั่งสังสรรค์อีกหลายสิบนาย หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนตามวิสามัญฆาตกรรมนายธนัชชัยหรือหน่องหมั่นมากอายุ 45 ปี ลูกน้องคนสนิทนายประวินขณะที่กำนันนกหลังเข้ามอบตัวอย่างปากแข็งอ้างไม่ได้สั่งสมุนยิงสารวัตร ต้นฉินก่อนถูกส่งตัวให้กองปราบปรามดำเนินคดี ด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ ผบ.ตร.สั่งย้ายตำรวจ 25 นายในงานปาร์ตี้มรณะช่วยราชการเพื่อสอบเอาผิดกรณีละเลยให้มือปืนหลบหนีซึ่งหน้าแถมปล่อยให้ทำลายหลักฐานช่วยเหลือผู้กระทำผิดทั้งนี้คดีมีอัตราโทษสูงถึงประหารชีวิตพนักงานสอบสวนต้องสอบสวนพยานที่ไม่ใช่ตำรวจอีกหลายปากหากมีการปล่อยตัวชั่วคราวเกรงว่าจะเป็นอุปสรรคหรือเกิดความเสียหายต่อการสอบสวนผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงหรือข่มขู่พยานหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่นศาลอาญาได้มีคำสั่งให้ฝากขังด้านนายเชาแก่นสวัสดิ์ทนายของอดีตกำนันนกกล่าวว่าวันนี้ไม่มีการยื่นประกันตัวกำนันนกเพราะเจ้าตัวไม่ประสงค์ขอประกัน โดยไม่ระบุเหตุผลเจ้าหน้าที่นำตัวส่งขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครล่าสุดกำนันนกเครียดนอนคุกอ้างเป็นโรคความดันโลหิตสูงน้ำหนักมาก นอนรวมเพื่อน4 คนเช้านี้ตื่นมาสวดมนต์ 5:30 น.